อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ อันนี้คือการไกด์ด่าน เจ็ดขีดยี่สิบเก้า มืดนะครับ ว่าควรใช้ตัวละครอะไรบ้างแล้วเอ่อตัวละครที่ใช้มีเลเวลเท่าไหร่บ้างอ่ะเนี่ยครับ จะใช้สมบัติเซตนี้นะครับ เป็นเซตเอ่อหนังสติ๊ก damage หลักๆ ก็จะเป็นเอเปโซกับแวมไพร์ครับ ตัว sup ที่แท้ true sup tank กับ sup damage ก็จะเป็นชาเอมครับแท้งก็จะเป็น Dark Shock แล้วก็สมุนไพรเป็น support ครับ ลงตัวละครเซตนี้นะ ไป wave แรกใช้แค่ Dark Shock กับเอเปโซนะครับ แล้วก็รอระยะเวลาแป๊บหนึ่งครับ ค่อยกดชาเอมต่อ อ่า skill มันก็จะ cooldown เรียงกันครับ แล้วก็ heal ก็ได้ อ่ะ ถ้าตัวละคร monster มันไม่ตายเนี่ย มีจังหวะให้ heal ก็ heal ครับ มันจะเป็นการยื้อเวลาด้วยนะ อ่ะ wave ที่สองก็รอให้ตัวสมุดเนี่ยขึ้นมาครับ พอสมุดขึ้นมาจนถึงเจ้าตัวบรรลักษ์ธรรมดาเนี่ย มันอยู่หลังสุด ก็ใช้ Dark Shock ครับ อ่า หนังสติ๊กครับ กัดโบ๊ะแตก อ่า ก็เป็น Dark Shock Dark Shock skill ลดลดเอ่อป้องกันไปแล้วก็แวมไพร์หนังสติ๊กแวมไพร์แล้วก็เอเปโซครับ วน loop นะ อ่ะ wave เนี้ยเป็น wave ที่ควรจะรอนะครับ ไม่ควรจะ burst เด็ดขาดนะ เพราะว่ามันจะมี monster มาด้วยกันสาม wave ครับ ใช้ชะเอม save เลือด Dark Shock ไว้ก็ได้ครับ แล้วก็ heal อ่ะ พอตัว wave ที่สองเนี่ยเข้ามาปุ๊บอะให้คุณใช้ skill Dark Shock เลยครับ พอมันประชิดปุ๊บใช้ Dark Shock ครับ อ่ะเอเปโซแล้วก็แวมไพร์ครับ มันจะเป็นการ burst skill ให้เหลือ monster น้อยที่สุดครับ ภาระที่ Dark Shock ได้รับ damage ก็จะน้อยลงไปด้วยนะ โอเค wave ต่อไปก็จะเป็นสมุดชุดหนึ่งแล้วก็มีเจ้าตัวสมุดตัวนี้ที่เราต้องฆ่ามันนะครับ เพราะว่ามันตีหมู่ครับ มันตีเข้ามาถึงแนวหลังแล้วนะ จะทำให้เลือดเราเสียเยอะมากๆครับ อ่า ใช้ชะเอมครับ อ่าผมอันนี้คือใช้ชะเอมในการอ่าดันเจ้าตัวกระดาษด้านหน้านะครับ เพื่อไม่ให้ Dark Shock อ่ะได้รับ damage จนเยอะเกินไปนะ Dark Shock จะได้ save เลือดด้วยครับ แล้วก็ใช้สมุนไพร heal ไปเลยครับ เพราะตอนนี้เราอยู่ประจันหน้านะ สมุนไพรมัน heal ลงพื้นนะครับ จากพื้นมันก็จะ heal ขึ้นมาเรื่อยๆนะ แล้วก็พอกดชะเอมกับสมุนไพรแล้วก็ Dark Shock ครับ Dark Shock เนี่ยเพื่อจะลดป้องกัน พอลดป้องกันใช้แวมไพร์กับหนังสติ๊กครับ แล้วก็เอเปโซตาม เอเปโซตามเนี่ยมันจะดึง monster ด้วยนะครับทำให้ไอตัว Dark Shock กับตัวลูกน้องชะเอมอ่ะจะไม่โดน damage ไประยะเวลาหนึ่งเลยนะ โป๊ะเห็นไหมมันจะไม่รับ damage นะครับ อ่า มันมีหลายผลประโยชน์นะครับ กด skill พยายาม flick นิดนึงนะครับ อ่ะ wave นี้ไม่มีอะไรเยอะครับ ใช้ชะเอม แล้วก็แวมไพร์แล้วก็ฮิวไปก็ได้ครับ อ่ะ ชะเอมเอาลูกน้องมาแทงครับ แล้วก็ฮิวเพื่อให้เลือดเต็มนะครับ มันจะมี wave พักก่อน wave บอสนะครับ อันนี้คือ wave พักก่อน wave บอสนะเมื่อกี้เนี้ย พอถึงช็อตนี้ปุ๊บคุณใช้ชะเอมได้ชะเอมได้เลยนะครับ เพราะว่า wave เนี้ยบอสอยู่ไกลครับ ใช้ชะเอมรับ damage แทนได้ครับ อ่า พอชะเอมรับ damage แทนปุ๊บก็ไม่มีอะไรเยอะครับ รอไอ้ตัวนี้มันขึ้นมาข้างหน้า พอมันขึ้นมาข้างหน้าปุ๊บใช้ Dark Shock ครับ อ่า หนังสติ๊กครับแวมไพร์
도망쳐 보시.
เอเปโซครับ โบะอ่า คุณจะเห็นว่าบอสมันตายเลยครับ อ่า อันนี้คือเดี๋ยวจะไปให้ดู damage ด้วยนะครับ ว่าผม damage เท่าไหร่นะ อ่ะ เรียบร้อยครับ ผ่านสามดาวนะ โอเค เจ็ดขีดยี่สิบเก้านะครับ เซตนี้นะ จะมีตัวละครเวลเต็มสามตัวนะครับ หลักๆจะเป็นแท้งนะ ที่ไม่ควรตายเด็ดขาดครับ แล้วก็ damage หมู่ก็จะเป็นเอเปโซเป็นหลักเลยครับ แวมไพร์เอาไว้ฆ่าบอสล้วนๆเลยครับ อ่า damage ตามกราฟก็จะประมาณนี้นะ ตามกราฟนะครับ อ่า damage ตามกราฟก็จะประมาณนี้ อยู่ที่การใช้งานตัวละครครับว่าแต่ละ wave คุณใช้ไปมากน้อยขนาดไหนนะ อ่ะ ถ้าคุณใช้แวมไพร์เยอะ กราฟนี้แวมไพร์ก็จะเยอะครับ เดี๋ยวไปดูตัวละครกันว่าใส่ท็อปปิ้งอะไรบ้างนะครับ สำหรับ เจ็ดขีดยี่สิบเก้า มืดนะ จะเป็นคลิปแยกกับ เจ็ดขีดยี่สิบห้า มืดนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ใน playlist เอ่อ แยกไว้นะครับ ในช่อง YouTube นะ เพื่อนๆลง เจ็ดขีดยี่สิบห้า ก็จะได้ไป เจ็ดขีดยี่สิบเก้า ด้วย
커피 마법을 뭐 라고 생각하 는 거죠?
เอเปโซครับ เอเปโซนะ เป็น Attack ล้วนๆครับ Attack ล้วนๆเลย Attack ห้า เม็ดนะครับ พลังโจมตี สองหมื่นแปดพัน นะ จะเยอะนิดนึงนะครับ ไม่นิดหรอก เยอะเลยแหละ เพราะว่ามัน ห้า ดาวเวล ห้าสิบ นะครับ ไอ้ตรงนี้จะเยอะครับ Attack ตรงนี้เยอะมาก มันเลยทำให้พลังโจมตีถึง สองหมื่นแปดพัน นะ หลักๆก็จะมีเอเปโซครับที่ท็อปปิ้งเต็ม แล้วก็แวมไพร์กับ Dark Shock นะ สามตัวที่ท็อปปิ้งเต็ม
뭔가
มาที่แวมไพร์ครับ
마실 것이 필 요해.
แวมไพร์ผมจะใส่เป็นคริสองเม็ดนะครับ เพื่อที่เวลา เผื่อแบบเพื่อนๆ damage ไม่พอด้วยนะ แต่เมื่อกี้นี้เรากลับไม่ครินะครับ แต่บอสตายนะ คริหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ เมื่อกี้ผมไม่ไม่ได้สังเกตขออภัยด้วยนะครับ ก็บอสมันตายนะ คือหวังให้แวมไพร์คริไปเลยครับ พลังโจมตีอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะ เพื่อนๆแวมไพร์เวลห้าสิบ ถ้าทำท็อปปิ้งสวยๆ น่าจะเล่นได้อยู่แล้วครับ อัตรา critical สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ไส้ในเป็นประมาณนี้ครับ พลังโจมตี สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าผมตีไม่คริเพื่อนๆใส่ attack ล้วนไปเลยก็ได้ครับ พลังโจมตีเพื่อนๆน่าจะถึงอยู่แล้วแค่ สองหมื่น นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน ไม่ยากครับ อ๋อ ถ้าคริ คริก็คือบอสตายครับ นี่ผมหวังครินะ ที่ผมใส่อัตราคริขอบคุณมากครับ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับท็อปปิ้งนะ attack อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ หลักๆนะครับ
어둡.
สุดท้ายเนี่ยจะเป็น Dark Shock ครับ Dark Shock ควรจะมีลดความเสียหายประมาณ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับ ให้เล้งเล้งแบบน้อยๆนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วไปลองกดตามที่ผมไกด์ดูนะ หรือเพื่อนๆจะปรับยังไงก็ได้ครับ เพื่อที่ให้ Dark Shock เหลือเลือดเยอะที่สุดตอนถึงบอสนะครับ อ่า ถ้ายิ่งลดความเสียหายตรงนี้มากอ่ะ คุณก็จะยิ่ง เอ่อ Dark Shock ก็จะยิ่งทนได้มากยิ่งขึ้นครับ ส่วนชาเอมครับ พลังโจมตีหนึ่งหมื่นแปดพันครับจะเป็นท็อปปิ้ง
성공 한 다음에 는 뭘 해볼 까?
Attack ล้วนๆนะ อ่า Attack ล้วนๆนะครับ บวกหกนะครับ ไม่ได้ใช้เลยเยอะเลย แค่บวกหกนะครับ option ข้างในก็ไม่ได้ fix อะไรเลย บวกหกทุกเม็ดเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า ชาเอมนะครับ ไม่มีอะไรเลย ส่วนสมุนไพรที่เราใช้เมื่อกี้ครับ
새싹 들아 안녕.
ไม่ต่างกับชาเอมเลยครับ <laughs> คือไม่ได้ทำอะไรเยอะครับ มันจะได้ไม่เห็นความต่างไง อ่ะ มันก็ฮิวจนรอดนะครับ ถ้าสามตัวละครหลักเรามันโหดเพียงพอแล้ว มันก็ผ่านครับ อ่ะ มันไม่มีอะไรเยอะครับ ประมาณนี้นะ Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Attack อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ อ่า สำหรับไกด์ เจ็ดขีดยี่สิบเก้า มืด ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามช่อง MANGAME ไว้ด้วยนะครับ ทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ของ Facebook ก็จะอยู่ที่ description แล้วนะครับ โอเค ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการไกด์ก็ขอบคุณมากครับ ถ้าอยากจะได้อย่างไหนอีกก็ request ได้ครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ